มาทานแพนเค้กมันบดด้วยกันค่ะ แพนเค้กมันบดใส่ เชดด้าชีสแล้วก็กล้วยหอมนะคะ สวัสดีค่ะ Lek Channel นะคะ ก่อนไปรับชมคลิปฝากกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนรับชมคลิปใหม่ๆนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ใช้มันฝรั่ง1หัวใหญ่ๆ ปอกเปลือก หั่นเป็นชิ้น แล้วก็นำไปต้มนะคะ ถ้าหั่นเสร็จเดี๋ยวเรานำเขาไปล้างก่อนนะคะ น้ำต้มเดือดแล้วใส่เกลือลงไปหยิบมือ แล้วก็ใส่มันฝรั่งลงไปต้มเลยค่ะ จนกว่าเขาจะสุก มันฝรั่งต้มสุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะใช้ส้อมยีเขาให้ละเอียดนะคะ ใส่เกลือชมพูครึ่งช้อนชา พริกไทยป่น1ช้อนชาค่ะ แป้งข้าวโพด2ช้อนโต๊ะนะคะ นมสด1ช้อนโต๊ะครึ่งค่ะ หั่นเชดด้าชีสเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ ล้างมือสะอาดแล้วนะคะ มาปั้นกันเลยค่ะ ใส่กล้วยหอมหั่นไป2ชิ้นค่ะ เชดด้าชีสครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ สูตรนี้จะติดมือนิดนึงนะคะ เพราะว่าใส่นมเยอะกว่าแป้งข้าวโพดค่ะ ปั้นเสร็จแล้วเดี๋ยวมาทอดกันเลยค่ะ ใส่เนยเค็มลงไปก้อนเล็ก10กรัมค่ะ ใส่แพนเค้กมันฝรั่งลงไปทอดเลยนะคะ ใส่ลงไปทอดทีเดียวเลยนะคะ ลองพลิกดูถ้าเขาเป็นสีเหลืองกลับด้านได้เลยค่ะ เนื้อสัมผัสเขาจะนิ่มมากเลยค่ะ สุกแล้วตักใส่จานได้เลยนะคะ เนื้อเขานิ่มน่าทานมากเลยค่ะ เดี๋ยวมาชิมดูนะคะ ใครสนใจสูตรลองไปทำตามได้เลยนะคะ เราทำกินแบบโฮมเมดที่บ้านสัดส่วนอาจจะไม่คงที่เท่าไหร่ ถ้าใครจะเอาไปทำตามก็ปรับเอาตามที่ชอบนะคะ เพราะแต่ละคนชอบรสชาติไม่เหมือนกันค่ะ เราจะหั่นดูเนื้อในนะคะ เนื้อด้านในมีชีสเยิ้มๆ แล้วก็ มีกล้วยหอมด้วยค่ะ เนื้อเขานิ่ม ทานง่ายค่ะ ทานร้อนๆ อร่อยมากเลยค่ะ ทานด้วยกันค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ